สวัสดีครับ สมชาย มณี MC ศูนย์คดนะครับ คลิปสั้นๆ อีกแล้วนะครับ วันนี้ก่อนที่จะได้ชมการแสดงของช้างในรอบที่ 2 นะครับ เดี๋ยวดูเด็กๆ เขามาห่วงก้อนหินกันก่อนฮะ ก้อนหินใหญ่นี่ ก้อนหินข้าใครจะแตะ มีถุงเงิน มี ต้นไม้ก็เละหมดแล้ว ตายแล้วนั่น แล้วมาทำไมนั่น โอ้ยเนาะ
กำลังหืดอยู่ กำลังหืดอยู่เดี๋ยวนี้ เอา
ดู เอา
ดูเบิ่ง ดูแสง
โอ้ย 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 โอ้ย
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
คลิปนี้ไม่ต้องบรรยายครับ คลิปนี้ไม่ต้องบรรยายครับผม ถุงเงินก็อยากจะมาแจมกับเขาด้วย โอ้ย โดน โดน โดนขาแทน ว่าไงถุงเงิน เจอกันอีกแล้ว จ้า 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 เจอแล้ว ว่าแล้วว่าถ้าเจอแล้วก็อย่างนี้แหละ บัง บังพ่อลูก บังพ่อ พ่อจะถ่ายคลิปน้องๆ เขาทำอะไรนะ ถ่ายน้องๆ เขาทำอะไร น้องๆ เขาทำอะไรนะ น้องๆ เขาทำอะไร อันนี้ก็มาอ้อนอะไรอยู่ตรงนี้อีกนี่ น้องๆ ก็มาทำอะไรกันลูก ไปแล้ว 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 ดู ไปดูน้องทำอะไรไป ดู โอ้ โอ้โห ทำอะไรกันเนี่ย อุจาด อุบาทว์ตา ฮะ อันนี้ก็ทำอะไรเนี่ย <laughs> โอ้ย ก่อนแสดง ดู อันนี้ก็มาดมอย่างเดียว มาหอมแก้มอย่างเดียว ไปไหนลูก หืม ถุงเงิน ก็มาออเซาะตลอดเลย ไปไหนเนี่ย แม่เรียกแล้วไป แม่เรียกแล้วไป แม่เรียกไป แม่เรียกแล้ว นู่น นู่นแม่อยู่นู่น นู่นแม่อยู่นู่น ไป ไป เรียกแม่ แม่เรียกแล้ว ทำไม อะไรมาห่วง อะไรมาเฝ้าอะไรตรงนี้ นี่ เอา จะไปเล่นกับเขาแล้ว เอา ตัวนี้ก็ได้ ไปเล่นกับเขาแล้ว ตอนนี้ก็ห่วง จะเล่นกับเขา โอ้ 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 เลือกแล้ว <laughs> ยิงหนึ่งชายสอง เลือกแล้ว เดี๋ยวล่างตก ขาหักเด้อ ตกเด้อ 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 ก่อนการแสดงสักนิดหนึ่งก็ยังดี กี่โมงละ 54 ละ บ่าย 2 54 ไปละ เอา อ่ะ
เฮ้ย โซ่ทอง เฮ้ย
เฮ้ย แล้วไปไหนนะ
มันกินตา
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
คือตัวมันแกคลางกวงคลางยิงเลย แกก็เราไปกัดราวถึง
เอาแล้ว เอาแล้ว
ไม่ละ ไปหาแม่ ไป ไป มานี่นะ มานี่ มานี่มา เอาเงินมา มาแล้ว มา เร็ว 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 ไปหาแม่แล้ว เร็ว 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 ไปแล้ว นู่น นู่น แม่นู่น นี่ มาแล้ว ตอนนี้ทีมงานการแสดงหมอลำซิ่ง และคณะแดนเซอร์มาเตรียมพร้อมกันหลายเชือกแล้วนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะฮะ ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ ให้กับน้านายด้วยนะครับ กดไลค์กันเยอะๆนะครับ จะได้เห็นคลิปกันเยอะๆนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะ คลิปนี้เดี๋ยวขอไปแสดงก่อนนะครับ สวัสดีครับ นักท่องเที่ยวก็มาเยอะแล้ว วันนี้วันอาทิตย์นะครับ มาเยอะแล้ว เดี๋ยวไปเรียกนักท่องเที่ยวมานั่งก่อน โอ้ นักท่องเที่ยวเยอะเลย สวัสดีครับเฮียหมู สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวขอตัวไปทำหน้าที่ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ
คาเฟ่ก่อนนะ มา
<laughs>